2 ปีที่แล้ว Bryan Tan ได้มาจองห้องกับ The One ถ้าทุกคนยังจำได้ และวันนี้ก็ต้องขอยินดีต้อนรับสู่ The One เชียงใหม่ คอนโดที่มีพื้นที่สระว่ายน้ำใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่
ฮัลโหล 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 วันนี้ Bryan Tan ถูกเรียกตัวจากสายโทรศัพท์เรียกมาว่าคอนโดเนี่ย ที่จองไว้เมื่อ 2 ปีก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เรียบ อันนี้ก็รีบ นี่ก็รีบ นี่ก็เรียบ นี่ก็เรียกเคลียร์ นี่ก็เรียกเคลียร์คิว นี่ก็รีบเคลียร์คิวบินตรงกลับมาดู ก็ว้าวเลย เพราะว่าที่นี่luxu กว่าที่คิด ก็เลยต้องพาน้องร่มดิโอมาให้สมฐานะกับห้องที่เราจะไปดูกัน เพราะที่นี่ได้ข่าวว่า Facility คือสุดๆ เดี๋ยวอาจจะต้องมีคนพาเดินรอบโครงการ เพราะว่ามันเยอะเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เจอคุณไบรอันนานเลยค่ะ
ใช่ครับก็หายตัวไปทำ
เป็นยังไงบ้าง <chuckles>
entertainment มันหนักไปหน่อย
ค่ะนี่ค่ะตอนนี้ก็คืออย่างที่แจ้งว่าคอนโดก็คือห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเข้าอยู่สวยงามเลยค่ะ
อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยค่ะ
วันนี้เราก็จะได้ดู
ใช่ ค่ะ
Facility ทั้งหมดแล้วก็จะได้ดูห้องด้วย
ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
ไปกัน
ไปกันค่ะ มาแล้วค่ะส่วนกลางของเราห้องแรกเลยค่ะซ้ายมือตัวนี้จะเป็นห้องพิลาทิสโยคะนะคะ
ว้าว ปิลาทิส
ใช่พิลาทิสโยคะตัวนี้เดี๋ยวสินค้าเข้าไปดูค่ะ
แค่มีห้องพิลาทิสเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ เพราะว่าไปคอร์สพิลาทิสข้างนอกก็คือหลายบาท
ใช่
นะฮะ
ตัวนี้ของโครงการเราจะมีคลาสสอนด้วยนะคะ
มีคลาสสอนด้วย
เป็นกลุ่มเนี่ยค่ะใช่ค่ะ
จริงๆดีมากเลยนะครับผม เพราะว่าการออกกำลังกายแบบ private เนี่ยกำลังมาแรงมาก
ใช่ถ้าอยู่ที่คอนโดก็คือสะดวกสบายลงมาเล่นได้เลยค่ะไม่ต้องแบบเสียเวลาขับรถลงไปข้างนอกใช่ค่ะ
ไม่ต้องแบบเดินทางขับรถจริงๆจริงๆถ้าทุกอย่างมันมีครบอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปไหนเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่นมากมายนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะคุณไบรอันก็คือจะเป็นห้องดนตรีค่ะ Music Room ใช่
อันนี้ว้าวมาก
Piano Room ค่ะแล้วก็จะมีกลองด้วย
ซึ่ง ตู้ห้องที่เขาทำอ่ะคือบุเสียงหนามากกันเสียง
ค่ะ ใช่ห้องเก็บเสียงค่อนข้างดีค่ะ
แล้วคือแบบอันนี้คือห้องเปียโนนะ อีกห้องหนึ่งคือเป็นห้องกลองเป็น drum นะ
เป็นกลองค่ะ
เก็บเสียงแบบนี้คือไม่รบกวน คือคุณสามารถแบบเล่นดังได้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
กับห้องตีกลองตรงนู้น
ใช่
ขออนุญาตเข้าไปนะครับ
ได้ค่ะลองเล่นได้เลยค่ะ
เป็นบุเสียงแบบระดับห้องอัดเลยนะเนี่ย แค่นี้พอละ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราเล่นเก่งเกิน แล้วก็มี ห้องกลอง
ใช่ห้องกลองค่ะตัวนี้จะเป็นแบบเป็นกลองชุด
อุ๊ยวิวตรงนี้สวยมากเลยครับต้นไม้สวยจังเลย
ใช่ พื้นที่สีเขียวอันนี้ก็จะดูแบบสบายตาอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อืม
ส่วนห้องถัดไปนะคะคุณไบรอันก็คืออยู่ซ้ายมือเรานี้เลยตัวนี้ค่ะจะเป็นห้องสนุกค่ะแล้วก็ปิงปอง
ครับ อ่า อ่ามีห้องสนุกกับปิงปอง
เชิญค่ะ ใช้แล้วครบครันเลยตัวนี้สามารถลองเล่นได้นะคะ
ได้เลยครับ ก็เดี๋ยวใช้อันนี้เล่นเลย จริงๆ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่คนมาใช้เยอะที่สุดด้วยแหละเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันเป็น activity ที่สามารถแบบเล่นกันได้เรื่อยๆนะครับ
เล่นได้จริงๆค่ะเป็นแบบกีฬาเลยค่ะแล้วก็ปิงปอง
ปิงปองจริงๆก็เล่นเป็นนะ ไม่อยากจะโชว์เฉยๆหรอก มาเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูสักหนึ่งตา
หน้าของมือนี้เลย
เล่นกับเซลล์ เล่นเล่นกับผู้นำทริป แพ้แล้ว เขาเสิร์ฟ professional
ส่วนห้องนี้นะคะก็คือจะเป็นห้องยิมค่ะฟิตเนส
ครับ อ่า
ต่างๆก็คือปกติคุณไบรอันชอบออกกำลังกายไหมคะ
ชอบครับแต่ว่าไม่ได้ออกในยิมเท่าไหร่
ชอบเนาะ
จะชอบเป็นแบบว่าโยคะเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าตรงนี้ก็สามารถ bodyweight ได้มีกระจกตรงนี้เราสามารถมาโยคะตรงนี้ได้
ใช่ค่ะบริเวณได้หมดเลยใช่ ใช่
อืม
คืออยู่ที่นี่ไม่ต้องออกไปไหนแล้ว
ใช่ไม่ต้องออกไปไหนจริงๆ คือบางทีเนี่ยไปฟิตเนสเนี่ยเอาจริงๆก็เดินทางเนาะอย่างที่บอกว่าแล้วนี่คืออุปกรณ์ครบครันเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่ประจำ
<laughs> ค่ะ เดินทางน้ำ มันด้วยค่ะ ค่ะ
นี่เราจะได้ก้น
อ๋อแข็งแรงค่ะ
สวยๆเอาไว้เถอะ work อันนี้ดี เวลาเราปั่นจักรยานมันจะร้อนใช่ป่ะครับแต่อันเนี้ยเขามีพัดลมข้างล่าง แล้วเวลาปั่นจักรยานอ่ะพัดลมก็จะตีขึ้นมา คือทำให้เราไม่ร้อนอ่ะ เพื่อนข้างๆก็จะไม่ร้อนนะครับดีมากเลย
สำหรับห้องนี้นะคะคุณไบรอันห้องเนี้ยก็คือจะเป็นห้อง
ครับ
co-kitchen ค่ะ
อ่า
ตัวนี้เป็นห้อง co-kitchen ห้องประชุมสัมมนาค่ะถ้าสมมติว่าโอเคเรามีแบบมีประชุมกับที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถมาจองใช้ห้องนี้ได้เลยสามารถจองใช้ได้เลยใช่ค่ะหรือว่าถ้าสมมติว่ามีวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัดปาร์ตี้วันเกิดก็คือสามารถจองห้องนี้ได้เหมือนกัน
อ๋อจองใช้ห้องได้เลย แต่ห้องใหญ่มากเลยนะ
ใช่ค่ะ ห้องใหญ่มากค่ะ
อันนี้จุคนน่าจะโอ้30-40 คนได้อยู่นะ
<laughs> 30-40 คนค่ะ
เพราะตรงโซนนี้เขาก็จะมีแบบเป็น Long table
ใช่ค่ะแบบเลย
กินเลี้ยงฉ่ำตรงนี้
ใช่ค่ะไปตรงนี้
จะบอกว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถซื้ออาหารเหลา
ค่ะ สั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มมาได้เลย
สั่งอาหารเหลา จากภัตตาคารหรูแล้วเราก็สามารถนั่งแล้วก็เลื่อนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลย
โอเคโอเคโอเค ลูกครึ่งสิงคโปร์แบบเราก็จะชอบอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกเป็นไลฟ์สไตล์
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นสมมติเรามีเป็ดปักกิ่งมา เราก็จะแบบว่าใช้ตะเกียบหยิบเป็ดปักกิ่ง แล้วก็มาวางไว้
ค่ะ
แล้วก็หยิบแป้ง แล้วก็มาห่อแล้วก็กินหา
ก็จะเห็นแบบ feel บรรยากาศรอบนอกด้วย
เหินห่าวชื่อ
เห็นค่ะชื่อ
แปลว่า อร่อยมาก
อร่อย <chuckles> มีทั้งอาหารบนโต๊ะแล้วก็อาหารตาด้านนอกด้วย
ว้าวว้าวละ
ว้าว <chuckles>
ว้าวละ เราไปต่อกันที่ห้องอื่นกันดีกว่า
ได้เลยค่ะโอเคสำหรับห้องถัดมานะคะซ้ายมือตัวนี้ค่ะของเราจะเป็นห้องโซนของ
ครับ
working space ค่ะนั่งทำงานอ่านหนังสือ
ว้าว
นั่งเล่นเนี่ยค่ะได้หมดเลยตัวนี้ก็จะมีหนังสือ
อ่ะให้อ่านด้วย
หลากหลายใช่ค่ะมีหนังสือให้อ่านด้วย
ห้อง co-working space ตรงนี้คือแบบ
ค่ะ
homey มาก เก้าอี้คือเป็นสำนักงานจริง ๆและที่สำคัญดู
ใช่ค่ะ
modern มาก ๆ ครับ ตัว air conditioner เอ้ย ตัว air condition นี่ก็คือสวย แบบดูทำให้รู้สึกว่ามัน
ค่ะ
modern luxury นะครับ
ใช่ดู modern ค่ะ
เครื่องฟอกอากาศก็ต้องมีนะครับ
ดูแบบสบายๆ <chuckles>
อยู่เชียงใหม่ไม่ต้องกลัว PM 2.5 นะครับ ถ้าเรามีเครื่องฟอกอากาศมากพอ แนะนำไว้เลยนะครับ ติดซื้อไว้ที่บ้านสัก 5 เครื่องต่อห้อง
โอเคค่ะ <chuckles>
ไม่ต้องเปิดแอร์แล้วแบบนั้น
อันดี
นี่ไง มีแบบว่านี้ด้วย เป็นแบบว่าหนังสือภาษาจีนให้เราอ่าน
ใช่ค่ะ
你是什么文你是什么
ฮะ
我是中啊，我是沈金发，大家好吗？我是范乐很หัวเติน
โอ๊ย
<laughs> อันนี้พูดไปเรื่อยละนะฮะ จริงๆเนี่ยก็นะฮะเป็นการฝึกภาษาการอ่านหนังสือนะครับ ภาษาก็เป็นส่วนสำคัญนะครับกับชีวิตประจำวัน เวลาเราแบบเจอผู้อื่นเราก็จะได้ hello welcome อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ได้
ใช่ ตรงโซนนี้อันนี้คือแบบชอบมากเป็นพิเศษเพราะว่า
ค่ะ โซนนี้
บางคนเนี่ยอยากมาทำงานที่แบบ
ค่ะ
private หรือบางคนทำงานออนไลน์ที่ต้องการที่จะเขาเรียกมี
ใช่ค่ะ
space ส่วนตัวซึ่งบางทีเนี่ย
ใช่ค่ะ
co-working space ไม่สามารถที่จะ private ได้ขนาดนั้น แต่ตรงนี้ oh my god แล้วที่สำคัญคือตรงนี้นะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซับเสียงได้ดีมาก
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือสามารถที่จะเป็นห้องอัดได้เลย And I am telling you I'm not good ได้อยู่นะ เป็นเนื้อเพลงใหม่ I'm not cuckoo เห็นไหมพอออกมาข้างนอกเนี่ยเสียงมันจะก้อง
อาเสียงมันจะแบบชัดขึ้น
พอข้างในนี่เหมือนอัดเสียงเลย
สำหรับห้องนี้นะคะก็คือจะเป็นห้องเลโก้ค่ะห้อง Kids Zone สำหรับเด็กมีหนังสือนิทานเนี่ยค่ะระบายส่งระบายสีก็คือมีให้ครบเลย
ว้า ว ได้เลยก็คือ
ใช่เอาเด็กๆมาปล่อยห้องนี้ได้เลย <chuckles> ใช่ค่ะ
เอาเด็กๆมาปล่อยห้องนี้ได้เลยบางทีเราเป็นพ่อแม่เราก็จะมีช่วงที่เราอยากจะทำอะไรเป็นแบบ private บ้างที่ไม่มีลูกเป็นพ่อแม่อยากดูแบบอยากดูซีรีส์ด้วยกันอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ครบครัน ใช่ ใช่ relax แบบ private เอา <chuckles> อาจู๋จี๋กัน
อ้าว เข้าเรื่องเลยเหรอ
อ้าวไม่ใช่จู๋จี๋แบบดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
จุจีแบบดูหนัง ก็เอาเด็กมาปล่อยที่นี่เลยแล้วก็ล็อกห้อง <sighs> ตอนเด็กพ่อแม่ไม่เอาเลโก้ให้เล่นด้วยละสิ เนี่ยตุ๊กตาบาร์บี้มีไหมครับ
ตุ๊กตาบาร์บี้
<laughs> มีตุ๊กตาบาร์บี้ไหม
<chuckles> ตอนนี้ตุ๊กตาบาร์บี้ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มี
ใช่ของผู้ใหญ่
ไม่ใช่มีแต่ของเด็กนะครับของผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะมาประลองเล่นกันได้นะครับเนี่ย
ผู้ใหญ่ก็มีค่ะใช่
ป๊อกเด้งเหรอ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำชายนะคะตัวนี้เข้ามาเราก็จะเจอล็อกเกอร์สำหรับไว้ของส่วนตัวเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวนี้ถัดมาค่ะซาวน่าจะอยู่ด้านนี้เลยใช่มีซาวน่าด้วยใช่ฝั่งนี้จะเป็นกระจกค่ะ
มีซาวน่า
ทัชสกรีนด้วย
โอ้อยากเปลี่ยนเป็นสีส้ม
อา เปลี่ยนสีได้ อา
ปิดได้
ตัวนี้
สวยงามหรูหราครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ห้องกันแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ห้องกันค่ะ
โอเค
ใช่
แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ข้างสระว่ายน้ำระดับ
ค่ะ
โอลิมปิก
โอลิมปิกใช่
โอ้โห
<chuckles>
อันนี้ก็คือยาว
ค่ะ
มากๆแล้วก็น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วมั้ย
ยาวแบบ สุดลูกหูลูกตาใช่ค่ะถือว่าเป็นสระว่ายน้ำที่ใหญ่ที่สุดของเชียงใหม่ก็ว่าได้ค่ะใช่
เราจะเห็นคนแบบโอ้โห หุ่นแบบ healthy healthy boy healthy man healthy girls นะครับผมเดินไปเดินมาเหมือนเราอยู่ในThe
<chuckles>
Sims หุ่นดีๆผิวสีแทนเดินเต็มไปหมดเลยเป็นต่างชาติแต่ว่าเราถ่ายติดไม่ได้
ใช่ค่ะค่อนข้างเยอะ ค่ะใช่
สวนน้ำรีสอร์ทสไตล์แบบภูเก็ตแต่อยู่ที่เชียงใหม่หลัง Central Festival ซึ่งตัว Central Festival ก็คือสามารถเดินไปได้เลยเพราะอยู่ติ
สามารถเดินข้ามไปได้เลยใช่ค่ะ
ดกันเลยนะฮะเขาจะมีสะพานที่สามารถเดินข้ามไปได้เลยนะครับผมอันนี้สะดวกมาก
ติดกันเลยค่ะ ตัวนี้เราจะเดินข้ามไปแค่ประมาณ100-200เมตรเองค่ะก็ถึงแล้วครบจบในที่เดียว
ใช่
ตัวนี้เดี๋ยวออมสินจะขออนุญาตพาคุณไบรอันมาดูห้องตัวอย่างกันนะคะ
ห้องตัวอย่าง
ใช่ค่ะตัวนี้ก็คือจัดไว้สวยงามเลย Luxury
แล้ววิวสวยมากเลยนะห้องเนี้ยแล้วสุดท้ายห้องตัวอย่างเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะปล่อยถ้าหมด
ปล่อยค่ะ <chuckles>
รอดูเลยนะห้องตัวอย่างเนี่ยคนเขาจะแย่งกันไม่ต่างกับห้องตัวอย่างที่โครงการเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะเห็นคือความจริงนั่นก็คือวิว
พร้อมเลยค่ะห้องนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เราจะเห็นแบบเหมือนแบบโครงการจริงของจริงเลยทั้ง
โอ้โห ก็คือเหมือนอยู่เมืองนอกอะเอาจริงๆใช
ใช่ เห็นน้ำเราก็จะดูแบบสบายตาสีฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
่ไป enjoy eating กับเขาซะหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่
มีไข่มุกอาโกย่าอยู่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวออมสินจะพามาดูห้องที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ตอนนี้สวยงามเลย
อันนี้คือแบบนี้ก็คือพร้อมปล่อยเช่าแล้วเรียบร้อยเลยนะฮะ
ใช่พร้อมปล่อยเช่าได้เลยค่ะ
อย่างของผมเนี่ยก็นะฮะซื้อเป็นแบบลงทุนไว้
ลงทุนปล่อยเช่า
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยห้องของผมเนี่ยคือเสร็จไปเรียบร้อยสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคือเราก็ต้องการที่จะทำวิดีโอมาให้อัปเดตนะครับผมว่าคอนโดที่เราแบบค้างคากันไว้เนี่ยเสร็จหรือยังนะครับผม
สวยงามถูกใจไหมคะพอแบบมาดูแบบห้องที่เสร็จแล้วค่ะ
สวยงามถูกใจครับชอบจริงๆอ่ะส่วนกลางเนี่ยคือสวยมากแล้วก็อันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบชอบที่สุดตัววิวตัวเขาเรียกว่า
ค่ะ สวย อลังการแบบครบค่ะค่ะ ค่ะ
mood ในการใช้ชีวิตอยู่เนี่ยโหก็ถือว่า
ค่ะ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เนาะ
ตอบโจทย์แล้วก็รู้สึกว่าเห็นอีกไลฟ์สไตล์หนึ่งคือเราสามารถมีไลฟ์สไตล์ที่ดูเป็นไลฟ์สไตล์ที่ผ่อนคลาย แล้วก็สามารถพักผ่อนได้ในคอนโดอะไรเงี้ยไม่ได้แบบเฮ้ยคอนโดไว้อยู่ทำงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันสามารถ
ค่ะ
relax แล้วก็
อาใช่ค่ะ
สามารถใช้ชีวิตที่นี่ได้เลย อ่ะแล้วตอนนี้ยังเหลือ unit เหลืออีกกี่ห้องครับ
ค่ะ ตอนนี้ที่ว่างอยู่
แสดงว่าใกล้จะหมดละ
ใกล้หมดแล้วค่ะต้องรีบๆ <chuckles> ค่ะ
ต้องรีบนะฮะโปรโมชั่นมีเป็นอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เราจะมีโปรโมชันพิเศษนะคะก็คือจะเป็นโปรสำหรับนักลงทุนค่ะ
ก็คือเหมือนผมแหละหมายถึงว่าที่ผมซื้อไว้ใช่ไหมครับ
อา ใช่ๆๆใช่ค่ะการันตีค่าเช่าค่ะ
อ่า
นานสูงสุดถึง3ปีการันตีค่าเช่า 30%เลยปีละ10%
อ่า สา 30%ปีละ 10%
ใช่ค่ะปีละ10%เข้าบัญชีเลย
เป็น cashback เลย
ใช่ cashback เลยค่ะ
ว้าว
ใช่ ลูกค้าสำหรับลงทุนปล่อยเช่าค่ะจะได้ส่วนลดประมาณ1 ล้านบาทค่ะ
อ๋อแสดงว่า30%แบ่งเป็น3 งวด
30% แบ่งเป็น3 งวด
งั้น 10%แรกเอามาโปะในช่วงของดาวได้หรืองวดแรก
ค่ะ ได้เอามาเป็นส่วนลดงวดแรกได้เลยใช่ค่ะ
ส่วนลดในช่วงแรกได้เลยว้าว
ปีต่อไปก็เอาตีเป็นส่วนลดค่ะ
อ่า
ใช่ตีเป็นการันตีให้10%ก็คือคืน cashback คืนให้ลูกค้าไปเลย
อ๋อแบบนี้ก็คือน่าสนใจมากนะครับคุณผู้ชมแล้วคนที่มาเช่าอ่ะมีกำลังจ่ายด้วย
ค่ะ ใช่คุ้มค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้ามีกำลังใช่
จะเป็นต่างชาตินะครับผมแล้วก็ location ดีด้วยเพราะว่าตรงเนี้ยอยู่หลังเซ็นทรัลเฟสติวัลเลยก็คือข้ามไปได้เลย
อา location ดีด้วย ใช่ค่ะ ใช่เดินข้ามไปได้ใกล้ๆค่ะ
แล้วก็เป็น center ของการที่แบบคมนาคมของเชียงใหม่ด้วย
ใช่ค่ะก็ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้า
อืม
ตลาดอะไรเงี้ยค่ะก็คือ
ได้ข่าวว่ามีเขาเรียกว่ารถที่สามารถที่จะบริการไปตาม
ครบทุกอย่าง อา ค่ะบริการ
สถานที่สำคัญต่างๆของเชียงใหม่ด้วยแล้วเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะก่อสร้างเป็น
ใช่ค่ะ Community Mall ค่ะ
community mall ที่เราบอกไว้ว่ากำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเฟส2กำลังจะมา
ใช่ ใช่ค่ะ น่าจะเปิด Presale ประมาณช่วงปลายปีนี้ค่ะ
อ่
ใช่
ได้ข่าวว่าจะ luxury สุดๆ
ใช่จะ luxury แล้วก็อัปเกรดขึ้นกว่าเฟสแรกค่ะ ใช่จะพรีเมียมขึ้น
เดี๋ยวรอดูเลย
ทั้งวัสดุตกแต่งต่าง
อ่ะถ้าใครสนใจนะครับผมไม่ว่าจะซื้อไว้อยู่เองหรือว่าซื้อไว้ลงทุนนะครับผมก็เหมาะมากๆเลยนะฮะก็สามารถติดต่อได้นะครับที่โครงการ
ๆใช่อยู่เองหรือลงทุน ค่ะ
The One เชียงใหม่เข้ามาดูโครงการก่อนได้เลยครับเพราะว่าห้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยววันกัน ใช่เสร็จเรียบร้อยค่ะ
และสุดท้ายนี้นะครับ Bryan Tan ก็ขออนุญาตลงไปว่ายน้ำกับสระที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะครับถ้าชอบนะฮะแล้วก็ฝาก The One เชียงใหม่ไว้ในอ้อมอกดวงใจด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ขออนุญาตปิดคลิปด้วยความเซ็กซี่แบบ luxu ให้ทุกคนได้ดูแต่ถ้าไม่เซ็กซี่ก็อย่าว่ากัน